อร่อยเลิศ
หอมสดชื่นพริกขี้หนู เผ็ดหน้าดูพริกกะเหรี่ยง หอมเผ็ดเพรียงพริกชี้ฟ้า ฉุนหนักหนาจินดาแห้ง
และนั่นคือร้านผัดกระเพราแชมป์โลกอยู่ภายในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น LG Hall ที่ 7 รีดอยู่กับเชฟจตุรนต์จูมาเชฟอาร์มสวัสดีเชฟอาร์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบอกเลยนะว่านี่เขาได้รับรางวัลเลยนะคะ World กระเพราไทยแลนด์กลางปี 2023 ต้องฟังจากเชฟอาร์มเพราะมันอร่อยจริงๆค่ะ
พริก 5 ชนิดที่เราใช้เอาชนะใจกรรมการได้มีพริกขี้หนูพริกกะเหรี่ยงพริกชี้ฟ้าพริกจินดาพริกเหลือง
โดยเฉพาะกะเพราปลูกเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับส่วนของเนื้อพี่ชายเป็นคนคัดสรรมานะครับเพราะว่าเขาเป็น butcher มาก่อนเขาจะรู้ว่าเนื้อส่วนไหนดีที่มาใช้กับร้านเรา
น้ำจิ้มของเขาเป็นซอสกระเพราแจ่วส่วนนี้น้ำปลาพริกขี้หนูเมนูวันนี้ภูมิใจนำเสนอยังไง
พริกน้ำปลา ข้าวกะเพราเนื้อโคขุนไดเอทสับเป็น signature ที่เราแข่งชนะมานะครับผมเนื้อโคขุนไดเอทเอามาผัดกับพริก
ค่ะ
5 ชนิดแล้วก็ซอสสูตรของทางร้านนะฮะทางที่ร้านก็จะผัดแห้งเป็นหลักนะครับจะให้เลือกความเผ็ดได้ 3 ระดับที่เลือกใช้ไข่เป็ดเพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยมันตัดความเผ็ดได้ดีกว่าแล้วก็ทอดได้น่ากินกว่าก็จะมีผักดองกากเนื้อเจียวจะเป็นตัวชูกลิ่นกรอบๆนะฮะ
จ้ะ อ่ะ
น้ำซุปของเรานะครับวัตถุดิบหลักก็จะใช้เป็นปลาแล้วก็สาหร่ายแล้วก็ไชเท้า
มาเมนูที่สอง
ข้าวกะเพราเนื้อวากิวสไลด์ไข่เป็ดดาวเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปผักเคียงและกากเนื้อเจียวใช้เป็นวากิว A3 ซึ่งจะมีไขมันพอประมาณนะฮะจะได้ความนุ่มลื่นของเนื้อวากิวผัดแบบไม่ให้มันแห้งมากให้มันฉ่ำข้าวคลุกซอสกะเพราเนื้อโคขุนอบจะใช้ข้าวหอมมะลินะครับเอามาผัดกับพริก
ส่วนอันนี้ละจ๊ะ
5 ชนิดแล้วก็ซอสสูตรของทางร้านนะฮะตัวส่วนของเนื้อเป็นส่วนเซอร์ลอยนะครับเอามาซูวีใช้การ slow cook นะครับ6ชั่วโมง burn แล้วก็หั่นลงจานนะฮะขั้นตอนกัน
สามเนื้อเวลาทาน
มันจะไม่เหมือน
อรรถรสจะไม่เหมือนกันไปต่อค่ะ
ข้าวคลุกซอสกะเพราคอหมูอบเสิร์ฟพร้อมไข่เป็ดดาวน้ำซุปผักเคียงและพริกทอดจะเป็นข้าวคลุกกะเพรา ตัวหมูก็จะใช้เป็นสันคอนะครับใช้วิธีการ slow cook เหมือนกันนะครับ4ชั่วโมงแล้วก็นำมา burn ไฟแล้วก็หั่นลงจานฮะ
ยังไม่จบแค่นั้น
ข้าวกะเพราไก่ไข่เป็ดดาวจะเป็นไก่นุ่มนะครับการทำก็จะเหมือนการทำแบบข้าวมันไก่
สะโพกไก่เอาหนังออก
ใช่ครับ
เวลาเคี้ยวมันสู้ฟันได้อร่อยจริงๆ
ใช่ ครับวันนี้ก็เป็นกะเพรากุ้งนะครับที่จะเปิดตัวในเดือนหน้าจะให้คุณหรีดได้ ลิ้มลองก่อนนะครับ
เปิดตัวครั้งแรกเลยนะจ๊ะ
เป็นการเอาใจคนรักซีฟู้ดนะครับเพราะว่าร้านเราเพิ่งจะทำเป็นซีฟู้ดเป็นครั้งแรกครับก็จะใช้เป็นกุ้งขาวที่ไซส์ใหญ่นะฮะ
เมนูกระเพรานะคะคนไทยก็ชอบคนต่างประเทศก็ชอบแต่จะได้กระเพราที่ถูกปากแล้วก็วันนี้แนะนำเลยต้องมาร้านผัดกะเพราแชมป์โลกรีการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านผัดกะเพราแชมป์โลก ตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกภายในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น LG และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านผัดกะเพราแชมป์โลก คือเมนูนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆ และโปรโมชั่นเลิศๆค่ะ ผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้บนหน้าจอนะคะ แอดเลยนะคะ อร่อยเลิศคุณหรีดลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ